สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ jk แนะนำให้ชมกับ Toyota Camry นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ราคา 58,000 บาทค่ะ Toyota Camry ปี 01 เครื่องเดิมแน่นๆนะคะ ใช้เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินล้วนนะคะ สามารถเติมได้ในกลุ่มของเบนซินนะคะ 9195 เติมได้หมดเลยนะคะทุกท่านเกียร์ออโต้ด้วยค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ปกติทั้ง 4 บาน แอร์เย็น วิทยุดัง ภายในสวยค่ะ สีสันก็พอได้โดยรวมไม่น่าเกลียดนะคะ ซื้อไปขับขี่กันแดดกันฝนกันลมกันได้สบายค่ะทุกท่านขับขี่ใช้งานได้เลยนะคะ ในราคา 58,000 บาท รถคันนี้นะคะอยู่แถวบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมตัวรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ